ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ ห้องพักของแฟนนะคะที่ทำงานใหม่นะคะ ตอนแรกกะว่าจะไม่เอาอะไรมามากนะคะ ตอนนี้มันเริ่มรกแล้วนะคะ คุณสามีก็ปกติก็จะไปทำงานเช้านะคะ ตอนเย็นก็กลับมานอนที่บ้านนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนมีงานดึกๆดื่นๆหรืออะไรในงานเร่งด่วนก็ จะนอนค้างแต่นานๆทีนะคะ จะนอนค้างก็ เอาลูกเอาเมียไปนอนด้วยนะคะ ถ้าไหนนอนค้างก็วันนี้นะคะ ก็ได้มานอน คืนนึงนะคะ ก็เป็นห้องไม่ค่อยกว้างนะคะ ห้องเล็กๆก็ มีมุมครัวนะคะ อันนี้คือมุมครัว ทีนี้ก็จะมีชั้นบนนะคะ ห้องชั้นบนอีกห้องโถงกับห้องชั้นบนห้องนอนอีกห้องหนึ่งแต่ไม่ได้ขึ้นไปนอนนะคะ เพราะว่านานๆทีก็จะพากันมานอนนะคะ ปกติก็ สามีก็จะไปทำงานเช้านะคะ ตอนเย็นก็กลับบ้านนะคะ เนี่ยอันนี้เริ่มรกแล้วค่ะ ไม่รู้ไปซื้ออะไรเข้ามาบ้างเนี่ย เริ่มรกแล้วค่ะ เนี่ยที่นอนนะคะ6 ฟุตก็เพิ่งสั่งมานะคะ เนี่ยโต๊ะทำงานนะคะ ก็มีตู้เย็นนะคะ